สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ยี่สิบห้านะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยบ่ายก็คือเรื่องจาก ต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะหุ้นไทยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะ หุ้นไทยบ่ายแปดกับเก้านะครับเลขสูงนะ แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ชุดวินก็สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ แปดสามแปดสี่แปดห้านะครับเด่นนะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับไปกลับนะครับ ส่วนตัวเด่นก็สีเหลืองนะครับสีเหลืองนะ ชุดวินก็สีเขียว วิ่งลูดก็แปดกับเก้านะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับใครชอบเก้าก็จัดเก้าใครชอบแปดก็จัดแปดนะครับประมาณนี้นะ เก็บครับเก็บครับ เก็บเอาเลยครับ อันนี้เริ่ม แปดเก้า ความจริงว่าจะเน้นที่เก้านะใครชอบเก้าก็จัดไปนะอ่าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้นะครับพบกันใหม่อีกทีก็รอบเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นนะสำหรับหุ้นไทยบ่ายก็ตามนี้นะครับออกบ่ายสองโมงนะออกบ่ายสองโมง ตรงนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ